ไปเดินเข้าไป กำลังสร้างนะครับ ยังไม่ทาสี เป็นบ่วงนัก บ่วงนาคราช ร้อยแปด
ใช่ไหม
เออ
ร้อยแปดบ่วงเหรอ
บ่วงนาคราชร้อยแปด ยังไม่ทาสีนะครับ
ทำไม่เสร็จ
ฮะ
ยังทำไม่เสร็จ
เออ ยังไม่เสร็จ
ตอนคืนจะสวยมากเลย
มีลูกแก้วด้วยครับ
มีลูกแก้ว
ลูกแก้วร้อยแปดสี มณีนพเก้าเลย สอง สี่ หก แปด เก้า มณีนพเก้า สอง สี่ หก แปด เก้า มีหลวง ปู่ อุปคุต มีพระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตหนึ่งรูป เรามีบาตร อธิษฐานใส่บาตรพระอุปคุต หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ มีหลวงปู่พญานาค เดินเข้าไปด้านหลังก็จะเป็น บ่วงนาคราชเหมือนเดิมนะครับ อุโมงค์บ่วงนาคราชร้อยแปด ข้างๆก็จะเป็นหลวงปู่พญานาค นะครับ ทั้งสองฝั่ง กำลัง ก่อสร้างนะครับ นี่ก็เป็นมณี มณีนพรัตน์ ตรงนี้ก็เป็น พระปรางเปิดโลก พร้อมเจดีย์ ปางเปิดโลกพร้อมเจดีย์นะครับ แล้วก็มีหลวงปู่พญานาค มีพญานาคน้อยคิคุสีชมพู กับสีเขียว พญาพญานาคน้อยๆนะครับคิคุคิคุ ข้างในนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ ปางนาคปก พร้อม เพชรครับ ตรงนี้ก็จะมีบ่อศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ บ่อน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะครับ รูปพญานาค จุดเด่นนะครับ ไปถ่ายรูปไป แล้วพี่เป็นไปถ่ายรูปให้
เดี๋ยวให้น้องค่ะ
คือจุดเด่นพญานาค
มีตัวน้อยๆ
ตัวเล็กก็มีนะครับ
<laughs> ลูกพญานาค
เป็น แค่เสา
ใช่
เนาะ
ใช่ผูกผ้าสี
อุปาสี ด้านล่างก็กำลังก่อสร้างนะครับ
เขากำลังทำยังไม่
อืม ยังก่อสร้างอยู่นะครับ เราจะเป็น พญานาค ไข่พญานาคนะครับ ก็เป็นรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทนาคโอบนะครับ ก็เหลือแต่ทาสีนะครับ
ถ่ายมุมนี้ให้มันได้แบบกว้างได้ อืมได้ มันต้องกล้องแบบ กล้องอืม กล้องแบบ แบบกล้องไอโฟน เหมือนของเราสิบนะ เหลือง โอ้ตัวนี้ตัวเบ้อเลย
<laughs> สมหน้า สมหน้ามึงเลย บากพับ เต็มเลย
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ไปครับ ตัวสวยๆ เต็มเลย เออ
ตัวไหนชูคอสูงตัวนั้นได้กิน ตัวไหนชูคอสูงตัวนั้นได้กิน ไอ้บาปเต่านกกู ตัวไหนตัวไหนสูง